ไล่ปลาไล่ปลาไปไล่ปลาไป
เทียบ
เริ่มมกแล้วครับ เป็นแนวกินแล้วห้องตอนเที่ยงโอ้
ยกดิ้งไหนพี่
นี่ครับ
ดินทับอยู่นะ
หลายเติบครับ ครูมันน้องกะ ครูมา
หมวกมา
ครับผมกล้าบ้านนะครับ
สวัสดีครับผมไปบ้านโสครับ
ครับผมแฟนผมนะครับ
ไปยังก่อน
ไปเอาปลาในกระสังครับ
แล้ว ปลา
ปลาตรงไว้เมื่อคืน
ครับ มันขอหลายโพดครับ
เมื่อคืนฝนตกครับ น้ำมันเลยหล่นเลย มันเลยตรงปลาไปครับ จะไปยามปลานะครับไป พาเด็กหน่อยไปยามปลาจะมีบ่ครับไปเบิ่งเลยครับ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกู ปลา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  ว้าว
มีปะไป
เต็มลูกคุณอ่ะ
โอ้
อุ้ย
ถืออยู่ครับ
เทียบเต็มที่ขาทั้งทีครับเต็มเลยครับ
ถืออยู่ครับ
คู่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 
จับจับจับไปหมกห้อง
คู่ยับ
เทียบบักไหลครับเทียบ
ตายก็มี
เอาน้ำเอาน้ำใส่แนะนำไปนะ
ไปกับมี
โอ้ติดอยู่ตัวเนี่ย
เพื่อนน้ำในน้ำนะ
นี่ครับ
เออได้
ได้หมกละเฮามาเว้นโอ้คุณดูทางคุณก็มีไฟ
โอ้ โอ้โอ้
จับจับจับ
เดี๋ยวไหลเลยครับ เด็กๆต้องหัน
มันกล้าบ้องใส่น้ำดอก
ใส่ใส่ใส่พอดีมันเต้นออก
มันสีเด่นมันสีเด่นมันเต้นออกไม่แต่ปลาคอโอ้หลายตัวเนี่ย
กูบัก
คือบอกขอทางคุณเลย
หึ
คือบอกขอออกทางคุณนะ
มีปองออกปะเออนี่ดิไผ
อืม
เอาเมียน
ไอวิทย์มันอยู่ทางไอวิทย์มันอันนั้นอยู่ไอวิทย์
นี่แม่
อุ้ย
ตัวกี้
หัวกูนี่
ตุ้มคนนี้นะไผนี่นะ
อุ้ย
ตุ้มคนนี้เลยเออ
เร็ว
ตุ้มมาตุ้มมาหากัน โอ้ ความงามตัวเนี่ย
เลยปลาเลยปลาไปเลยปลาไป
เทียบ
ได้หมกแล้วครับ
ยกพอแล้วขึ้นเลยยกพอแล้ว
ในแนวกินแล้วฮะตอนเที่ยงโอ้
พอแล้ว พอแล้ว
ยกดิ้งไหนพี่
นี่ครับ
ดินทับอยู่นะ
ยกขึ้นเกิน
หลายเติบครับ ครูมันน้องกะ
ฮะ
เอาครูมา
หัวมา
ไปเอาไปไป
รับนะครับ
โอ้ยหัว
เอ๊ะ เดี๋ยวใส่น้ำใส่น้ำออก
เอาน้ำออกบ้างใส่น้ำ
เทรีบเนาะ
อ้าวเทหูเลย
นี่จำจำจำนี่มันจำจำเออจำไป
ตุ่มมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกพี่ยกพี่
เฮ็ดให้กินเฮา
อัน
มกมกมก
หมกกับเสียบเสียบไม้ปิ้งแน่นปะ
เสียบเสียบเสียบไม่ปิ้งแซ่บ
แม่นแม่น
อ๋อ
แซ่บ
เท นี่ครับฝนตกมือวานวานตอนแรงน้ำมันเลย ล้นนั่นครับ มันเลยตรงป่า
โอ
นี่นะครับ
้
ป่ามีแต่ป่าคอหน่อยเลยครับ ป่าคอหน่อยเอาไว้ต่อยได้คุณหลาย หลายเติบ
เริ่มเริ่มเริ่ม
หมดไป
เบิด
ขอไปคือเก่าเบิ่น
นี่ดิเยี่ยม
มาเบิ่งคนมาใส่
ใส่บ่ได้
ไปเฮาแล้วแล้วไปเฮ็ดเมนูหยังกิน เฮาเฮ็ดหยังกินเฮา
เดี๋ยวไปมั้ง มกว่ามกว่า
มกมกมก
หมกนี่ครับ หมกแล้ว
มก
เออมก
เอาเถือไป ไปหมกไปเบิ่มกันนะครับ
ไหนวะ
หมกแล้วแล้วสิ ไปกินกันครับ ไปรอเบิ่งตอนหมกแล้วเลยครับบัดนี้ครับ ไป
มกแล้วแล้วครับมาครับวันนี้มาเกี่ยวกันครับ
ดีครับ
ไป
บรรยากาศร่มเย็นดีครับมันเนี่ย อืมแซ่บครับแซ่บ
นี่ครับปลาเปียวมาหมูเต่าครับ
อืม แซ่บ อืมแซ่บครับ แซ่บปะ
จับ มาปลาหอยไงกินนะ
เห็นไหม บรรยากาศใต้ต้นขามก็เก่าแหละครับ ครับ อืมแซ่บครับ
เออไปฟังไปเลย คือบ่มากินน้ำหมอ
มันหวานกินขออิ่มค่ะก็ได้ มันเลยว่ากินน้ำห้อง
เอาจี กินต่อตัวเอามา
ดีครับ อืม อืม เออยามมื้อแลงเราพยายามไปบ่เฮาเหมือนยามมื้อแลงนะ
ไปไปไปเขาจะได้อีก
หลายอยู่เด้ บางทีได้ไปมาหันก็ยังได้อีกอยู่เด้
ได้หลายลำเก่าวะ
หมายว่าเก่าอ่ะ ตอนเราไปเบียกหญ้านำอีบิ๊กมื้อนั้นเห็นบ่อนบักหลายเราใส่เบ็ดบ่เรา
ได้เป็นอีพีสามวะ
อืมอีพีสามเด้
จัดวะฮะ
กลับเลย
เอ๊ะ
มาปิ้งกินฮอดกระสะคือเก่าอ่ะ
อืม เอาไว้เอาไว้เห็นปลาลูกคอกน้ำนังกาวะ
เอองานให้มีก็หลายกันเด้
ให้ทั้งหลังเขาก็ไหล
อืม เป็นยังว่าใส่อยู่เดี๋ยว อี พี สามใส่เลยฮะ
จัดวะถ้าแชร์ได้หลายคืออีพีหนึ่ง
อี พี สองวันอี พี สองได้หาตัว อี พี อี พี หนึ่งได้ สามตัวอันจี
แม่นเอา
อี พี สามเดือนตัวเนาะ เสียหลายก็หายอยู่ดอกวะ
นี่นี่ เน้นเน้น
คนตกปลาหลายเนาะ ยับเนื้อปลาแซ่บๆครับ อืม อืม ยับกินเป็นตรงเสียครับนึกแซ่บ อืม
เอาวะ
แซ่บ อืม
แต่ได้แฝงไม่ไม่กินมาเนาะ
อืมเสียดายว่ะ นะครับ ชีวิตคนอีสานครับ หากินน้ำทงครับ เกี่ยวปลาขอนยุพุ่นครับ เอามาหมกให้ยายหมกให้ครับ แซ่บครับ เนี่ยปลา นี่ครับคลิปนี้ก็ไม่ยังไงหรอกครับ ก็ได้ปลามาหมกแหละครับ คลิปหน้าเฮ็ดหยังไปเบิ่งนำกันเลยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งให้ผมนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย